โอ้ยฝนไหม ฝนฟ้าพี่น้องเอ้ย ถล่มอย่างหนักเลยงานนี้ เสียงคำรามเต็มที่เลยนะคะ เบิ่งนะคะ โอ้ ยิ่งข้างหน้า เฮ้ย ฟ้าเฮ้ย ฟ้าเหลื่อม พุ้นนะ มีแต่เสียงฟ้าคำรามเยอะกว่านะ เฮ้ย น้องเอ๋ย เบิ่งเด้อ หัว สุดยอดเลยบ้านเฮาปีนี้ ฝนคักฝนแน่อีหลี ดีนะไปรับลูกเมื่อกี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาอย่างเร็วมากๆเลยนะคะ เห็นไหม โอ้ย หมาข่อย คนสุดยอดเลย เสียงฟ้า ลูก ตอนนี้ลูกหลบอยู่ข้างล่างนะคะ หลบตรงขาแม่เลย เอ้ย แม่นักสู้ แม่ใจกล้าขนาดบ่ โอ้ย ทุกคนระวังนะ เขาก็ระวังอยู่ แต่เขาอยากถ่ายอ่ะ ดูสิ โอ้โห ถล่มอย่างหนักเลย โอ้ my god อ้าว โอ้โห ฝนไม่เท่าไหร่นะ ฟ้าร้องนี่สุดๆเลยนะคะ โอ้โห ผู้ใดอยู่ตามถนนหนทางก็ระวังด้วยนะคะ แบบมันสุดยอดมากเลยอะ อันนี้เสียงสดนะคะ เดี๋ยวไปอยู่หน้าบ้านก่อน ดูนะคะ เขาหลบนะคะ โอ้ย กลัวเหรอลูก ไหนใจลอยอยู่ไหนอะ ใจลอยไปไหนแล้ว ฮะ กลัวเหรอ ใจลอย ใจลอยกลัว มา มา ใจลอย เอาใจลอยไปใส ใจลอยไปใส มา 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 ใจลอยไปไหนอะลูก ฮะ ใจลอยไปไหน โอ้ย อยู่นี่ ฮะ อุ้ย ใจลอยหลบไปใต้เตียงแล้ว โอ้ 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 กลัว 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 แม่ก็กลัวเหมือนกันเนาะ คนย่านเนี่ย เอ้ย เห็นไหม เขากลัวเนี่ย เขาวิ่งขึ้นที่นอนแล้ว โอ้ กลัว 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 โอ้ ย่าน ย่านฟ้า พี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะ ตัวนี้ เอ้ย อู้ เอา โอ้ลูกมาดามกลัวโอ้ยไปไปมาสิไปโอ้จิกขาไปเลยมานะ ไปไปจิกขาไปเอา ไปไปไปไม่ต้องกลัวลูกไปหลบในห้องน้ำเร็วไปหลบห้องน้ำมานี่มานี่หลบตรงนี้ล้มหลบไป ล้มหลบไปแต่เจ๊หลอยเป็นหมาที่ไม่กลัวเลยเลยนะ เจ๊หลอยหลบอยู่ตรงนี้ลูกหลบอยู่ตรงนี้นะ ฮะหลบอยู่ตรงนี้นะเนี่ยเห็นไหมหลบอยู่นี้ พาลูกหลบนะคะ ลูกย่าน อุ้ยอุ้ย ตรงนั้นหลบตรงนี้นะลูกนะ หลบตรงนี้เออเสียงหลบตรงนี้ลูก โอ้ยพาลูกหลบค่ะ หลบภัยนะคะน่ากลัวมากเลยนะ โอ้ยเนาะ นะ อยู่ตรงนี้ไม่กลัวนะ กระโดดขึ้นที่นอนย่อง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 เลย ใจลอยได้ไม่รู้สึกกลัวเลยทั้งนั้นแหละ โอ้ยอย่ากลัวอย่ากลัวเนี่ยอยู่กับแม่ตรงนี้นะไม่ต้องกลัว ฮะ เอ้ยย่านแห้ง เนี่ยกระโดดขึ้นย่องย่องแยงแยงแล้วมามามาตรงนี้ใช่ไหมมาย่านพี่น้องโอ้ย โอ้ เขากลัวนะคะ เวลา โอ้ยเนาะ ไม่ต้องกลัวนะลูกไม่ต้องกลัวนะฮะ ใจลอยไม่กลัวอะไรเลยใจลอยนี่ นะใจลอยไม่กลัวอะไรเลย นะที่นอนแม่ยับหมดเลยนี่ จะกระโดดขึ้นเหมือนกันเหรอฮะกระโดดขึ้นเหมือนกันอยู่นั่นแหละ นะ โอ้เนาะ ตัวนั้นว่าไงเฮ้ยหนีป้ามาดอกเอา มามามา มาดูข้างนอกนะตอนนี้ ฝนนะคะ ขณะนี้ฝนตกเต็มที่แล้วนะคะตอนนี้อยู่หน้าบ้านนะ สุดยอดเลย หลังจากที่ไม่ได้ฝนตกมา 3-4 วันนะคะ ทุกคนเดินทางระวังด้วยนะคะ จริงๆว่าพรุ่งนี้ว่าจะเดินทางไปธาตุพนมนะแต่ถ้าฝนตกแบบหนักๆก็คงไม่ได้ไปนะคะพักก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องนี้ก่อนเป็นไงบ้างฝนโอ้ย เนาะเนาะเนาะ โอ้ ดูค่ะ นอกบ้าน ลูก สุดยอดเลยอ่ะ ไม่ได้ ต้องแอบดูเอา โอ้วันนี้แบบเป็นวันที่ ฟ้าลงเยอะมากที่สุดนะ ดูนะคะต้องระวังนะคะทุกคน เอาไปเข้าบ้านดีกว่าค่ะ น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว ปิดดีกว่านะ ทำไมมันน่ากลัวอย่างเงี้ย รับตลอดดีนะรับลูกทันก่อนอะไรนี่ฮะ ตามทุกฝีก้าวนะ เอ๊ะ กลัวเหรอลูกฮะกลัวเหรอเนี่ยตัวนี้เก่งสุดแต่เวลามีฝนตกเลยนี่จะกลัวที่สุด โดดขึ้นที่นอนแม่ปุ๊บปั๊บที่นอนตัวเองก็มีฮะนั่นไฟดับเฉย อุ้ยไฟดับแล้ว ทุกคนไฟดับค่ะเอ้ย มาแล้วไฟดับเปิดเปิดปิดปิด เนี่ยที่นอนออกมา กลัวอะไรลูกหนูไม่ต้องกลัวอยู่กับแม่นะ มา โอ้ยอย่าขึ้นมา ฮัลโหล ไหนตัวไหนกลัวสุดตัวไหน ตัวไหนนี่เหรอโอ้ยเรื่อยๆมา กลัวนะตัวนี้กลัวสุดนะ ไม่ต้องกลัว อยากให้อุ้มไว้ตลอดเด้ตัวนี้เนาะ ฮะ ตัวนี้ไม่ได้เปิดไฟนะนอนเด้อนั่นที่นอนอ่ะเข้าใจป่ะ ขี้กลัวนะคะ จะอ่ะไป ไปเฮ้ย เป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อะไร ฮะ ไปวิ่งหยอกกันเหมือนเดิมแหละไป เนี่ยทำอะไรกันน่ะดุดดุดดุดน่ะ ไอ้ดุด เนี่ย ย่าน บ่ย่านแห้งบ่ ย่านเหรอไม่ต้องกลัว เนี่ยเสียงคำรามอยู่ข้างนอกโน่น เราอยู่นี่เราไม่ต้องกลัว อยากขึ้นอยากให้อุ้ม อยากให้อุ้ม มามาสันโอ้อยากให้อุ้มมา ฮะอยากให้อุ้มอีก อ๋อสัน อุ้มใจซะ อยากให้อุ้ม ปอหัวใจเต้นตุบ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 เลย ฮะ หัวใจหนูเต้นตุบตุบปุ่นอ่ะโอ้ย ใส่สองตัวนั่นเอ้ยสองตัวหลบอยู่ ใต้เก้าอี้นะคะกลัว กลัวเสียงฟ้าฝนนะเดี๋ยวไม่ได้ดูซิดูซิซิเอาไปแมน ตัวไหนอ่ะตัวไหนกลัวบ้าง มามาอุ้มมันจ้ะเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาอยู่นี่เลย อยากให้อุ้มอีก โอ้ยให้อุ้มอยู่ผู้เดียวเพิ่นบัดนี้ มามาใส่อ่ะมา มาใส่โดดมา อยากให้อุ้มโดดยังยังหนึ่งสอง มาแค่หนึ่งสองเลยหนึ่งโดดมาใส่น่ะ โดด โอ้ จ้องเอ้ยมาก็อยากให้อุ้มมัน ว่า โอ้ยเหม็นก็เหม็น หมาบ่อาบน้ำ เหม็นก็เหม็นเอา นายเหม็นเหม็นหมาเหม็นปากหมาเว้ย คุณอนุอยู่สองตัวเป็นไงล่ะ อู้ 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 กลัวกลัวใจลอยไม่เห็นกลัวเลยนะ ยุยยุยอายังยังอายังยังไป ไปแล้วสัน อยู่ไว้บ้านเกตาบ้านเป็นบ้าน นี่ก็อยู่ โอ้ยอ่ะ ไปไปไปให้อุ้มตัวอื่นบ้างมา เอออ๊บเอ้ย เช้า มันเศร้าห้องแล้ว เออไปหลบอยู่ใต้เตียง นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันที่ละย่านหลาย นะ ว่าหมากลัวฝน ว้า ใส่ใจลอยดิใจลอยย่านด้วยกันว้า ดูใจลอยนะคะ ไหนใจลอยอยู่ไหนลูก ใจลอยก็กลัว กลัวเสียงฟ้าคือกันบ่ ไหน ไหนมาดูดิ หลบอยู่ใต้ โอ้ย ฮะกลัวหมดแล้วไหนไหนหลบอ่ะหลบอ่ะหลบ เออฮะ โอ้ยใจลอยย่านบ่มา เออมาสัน โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันที่ไรกลัวเออกลัว อย่าเนาะ เออที่ไรโอ้เสียงฟ้าร้อง นี่นะคะลูกสามตัวมาดามโพ นั่งอยู่เฉยๆนะมามามา มาเร็ว มานี่มันไม่ได้ย่านยังบักน้อยๆนี่ ป๊าปอมา โอ้ย โอ้ มาข้างหลังอ่ะ ฮะหน่วยกล้าตายปะเนี่ยนักรบบอกมามา เออ ย่านเนาะโอ้ย่านย่าน น้ำเฮาบ่อยู่นี่ก็กลางเว้น นะ ยามกลางเว้นแม่ไปอยู่นี่ รีทางไหนรีในห้องน้ำนะคะเวลาฝนตกแห้ง นะใต้เตียงก็ได้ลูกนะ เออเนี่ย พอแล้วบัดนี้ มันหายแล้วมันไปแล้วเสียงมันไปแล้วลูก โอ้ยเนาะ อ้าว โอเคคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ